สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องทัชเรซซิ่งครับวันนี้เรา มาตามติด ชีวิตช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับวันนี้เราจะมาที่ร้านช่างแฮกเกอร์ยนต์ครับ มาเจอช่างกำลังจะเปลี่ยนยาง ฟีโน่นะครับขอบสิบสี่ครับมาดูกันเลยครับว่าช่างเขามีวิธีการเปลี่ยนยังไงครับ นี่ครับ ตัวนี้ฟีโน่ตัวนี้ครับมันจะมี arm นะครับ ต้องถอดท่อออกก่อนนะครับ ช่างแฮกกำลังรื้อเลยนะครับตอนนี้ ถอดท่อออกก่อนแล้วก็ถอดอาร์มครับ นี่ครับอาร์มออกมาแล้วครับตอนนี้ ตามด้วยครับกำลังดึงล้อออกนะครับ
ร้อนด้วยหนุ่มไหมโอ้โห
ร้อนนะครับช่างแฮก
ท่อร้อนเลยหนุ่ม ล้อก็ร้อน
นี่ครับ ตามติดชีวิตช่างเลยครับวันนี้ นี่ครับเวลาถอด ถอดยางนอกครับ เราจะเปลี่ยนยางในครับคันนี้ครับ ก็ ต้องปล่อยลมออกก่อนครับลมลม ที่ล้อนะครับ ตามด้วยนะครับ ทางแฮกกดยางนะครับกดยางให้หลุดจากขอบครับเวลางัดก็จะได้งัดง่ายๆหน่อยครับ นี่ครับมาดูตูดช่างแฮกเข้าครับ นี่ครับเอาเหล็กงัดยางครับงัด งัดขาไว้อันหนึ่งก่อนครับนี่ ตีนเหยียบอันที่สองงัดตามเลยครับ นี่ครับนี่ครับเนี่ยครับ ใครอยากเป็นช่างนะครับก็ดูตามนี้เลยครับเพื่อจะเปลี่ยนยางเองที่บ้านได้ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยก็ ขายจุดลมขายน็อตครับตรงที่ จุกลมครับ ของยางไหนออกก่อนครับก่อนที่จะเอายางไหนออกครับ นี่ครับเอาตีนยันไหมครับนี่ครับดึงออกมาแล้วครับ ง่ายๆนะครับนี่ตามนี้เลยครับ เอายางใช่ไหมเอาช่างเอายางใช่ไหมช่าง
แน่นอนนอน สองเจ็ดห้านะ
เดี๋ยวรั่วพี่
ฮะ
เจอว่ารั่ว
แค่อะไรกันนะ
นี่ครับตัวนี้มันจะเป็นยางนอกมันจะเป็นเบอร์สองเจ็ดห้านะครับขอบสิบสี่ เราก็ใช้ยางใน เบอร์เท่ากับยางนอกครับเบอร์สองเจ็ดห้าขอบสิบสี่เหมือนกันครับ
โอ้นี่พวกคอ
ดีที่เปลี่ยนปากก็ไม่ได้
นี่เวลาเรายางในออกแล้วครับช่างเขาก็จะ เอามือลุดดูที่ยางนอกครับเผื่อว่ามี เศษอะไรทิ่มคาไว้ครับ นี่ครับการทำต้องทำแบบนี้ครับแบบที่ช่างทำครับ
ไม่มีอะไรเลยตรงนี้
นี่ครับเรียบร้อยครับไม่มีครับก็ทีนี้เราก็เตรียม อ่า ยางในครับแต่เราก็ต้อง เอาหน่อยครับ เอาเศษผงออกนะครับ นี่ครับเตรียมยางในจะใส่แล้วนะครับ ยังไงพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยครับพอดีช่วงนี้โควิดก็ต้องใส่แมสนะครับ
อืม
นี่ครับ ยังไงก็ใครผ่านมาเส้น วัดละคกนะครับอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีครับมาแวะซ่อมที่ร้านช่างแฮกได้เลยครับ การันตีฝีมือโดยทัชเรซซิ่งครับ
แน่นอน
นี่ครับ เวลาเราจะใส่ยางในครับเราต้องเติมลมไปหน่อยครับกันยางพับนะครับ นี่ครับเอาตีนเหยียบครับ เอาสอนเข้าไปก่อนนะครับนี่แบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับสอนเข้าไปแล้วปุ๊บก็เอาน็อตคาไว้หน่อยครับกันหลุดครับ นี่ครับแล้วก็ ก็ยัดยางเข้าแล้วนะครับ การที่ว่าเราสูบยาง ยางในให้มีลมหน่อยครับก่อนที่จะยัดเข้าไปยางนอกครับมันดีอย่างครับว่ายางมันจะไม่พับนะตามตู้ของช่างครับ แล้วก็ยางในเข้าเรียบร้อยแล้วครับเราก็ปล่อยลมออกหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับช่างกำลังปล่อยลมออกครับ นี่ลากเลย ถ้าเกิดว่าเราจะเอายางนอกเข้าง่ายๆนะครับเราก็มีสูตร ครับเอาน้ำมันเครื่องนี่นะครับเก่าๆครับ ทาเข้าไปนิดนึงครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ครับสูตรของช่างใครช่างใคร ช่างของแต่ละช่างเนี่ยไม่เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับก็เชียวยางนอกเข้าแล้วครับนี่ นี่ครับตามนี้เลยครับ เวลาเรางัดเข้าไปครับแล้วก็เราก็กดขอบเข้าไปครับมันก็จะเข้านะครับตามขอบเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ยางในเข้าไป เข้าไปเลยล้อเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนยางนอกไม่ได้เปลี่ยนนะครับยางนอกก็ยังใช้งานได้อยู่ครับดอกยังมีเยอะอยู่ครับ ลูกค้ายางรั่วมาครับแค่เปลี่ยนยางในนะครับ นี่ครับ เราก็ต้องไขจุ๊บลมให้แน่นนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับจะประกอบแล้วนะครับ นี่ครับเอาล้อเข้าแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรถฟีโน่นะครับรุ่นตัวมีอาร์มหลังนะครับ การประกอบการเข้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับ ใส่อาร์มเข้าไปครับ ก็ยิงเข้าไปครับนี่ ครับใส่อาร์มเสร็จแล้วครับ ข้อตามเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ รื้อมาแล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ทำง่ายๆครับ ก็ยังไงก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง ยูทูบ ทัช เรซซิ่ง ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ